อ้ามีแต่เพลงอ้อมสิโอ้สิได้บ่มันมาอีหยังล่ะลูกอะนะ
ไม่เบิดเลย
หือหือ
ไม่เหมือนไปกองใหม่
หือ
เว้นกองใหม่
เดี๋ยวมันถือกองไม้ ใครอยู่แต่ว่ามันเป็นไม้บ่อันนั้นไม้บ่เนื้อแข็งปานใด
เราก็เลย
หือ
แต่เสาเนี่ย
เสาหยังน้อ เสาไม้งิ้วไม้อันนี้ อืม ขุดเดินหน้ามาทางพี่บ่ไอ้ทางซ้ายทางกอไผ่พี่อีกทางพี่ ทางพี่ ทางพี่มาพี่ มันสิแคบโพดได้มันสิล้มบ่ซ้ำนะ
ที่คุณ
เออสิล้มท่อบ่อืม อืม
ออกมากับคือกัน
อืม
เอาไม่ออก
อืม อุปกรณ์เพิ่นเยอะแยะ ตัวนี้มักจกหญ้าบ่นี่
อืม
อืม เดี๋ยวดามมันออกปะติ
นี่กระท่อนใหม่
อืมถึกหมองถมใหม่พอดี
สี่โมงเอ้ยสามโมง
อืม
ตรงนี้
อืม
ตรงนี้
อืม
แล้วก็มองนั่น
ตรงนี้
อืมไม่อย่างน้ำตัว
จะไม่เปลี่ยน
อืม อืม เจอ เจอทรัพย์สมบัติโอ้เอาปลดออกก็ได้ตัวลูกอันนี้ ทางหลังนะไหม เล็กวะ เจอของหวานแล้ว ไม่อันนี้ล่ะไม่ดอกดอกไม้ ไม่ดอกฝ้ายคำ เป็นคือไม้เหี่ยวนี่แหละเป็นคือไม้เหี่ยว
แม่นะ
อืม
ส่วนนี้
อืม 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 รวมสีเนา อืม คันมันติดทางนั้นหลายเขาก็ยับเตือนมาทางพี่ เตือนมาทางพี่โค้งมาทางพี่ โค้งมาพี่ ให้มันถือแต่หม่องเดียวอันนี้ เอาสีใหญ่ๆจักหน่อยมันจังสีหลม
ท่อสำคัญไหม
หืม
ท่อสำคัญนะ
อืม ทอซ้ำที่โตเคยขุดนั่นแหละ
เนี่ยเล็กนี่แหละ
อืม
เล็กที่เขาดิ
ไปวัดพอดีปะติ อืม ลงจากประมาณสองทอ
สองท่อป่ะ
สองทอครึ่ง แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็น่าจะให้มันฟูจักหน่อยบ่มันหลุมอยู่เนาะหม่องนี้เนาะ เดี๋ยวสิจังได ปูเตียแล้วพาเฮ็ดมิดซิดบ่
ลองพูขึ้นมาจาก
อืม คืบหนึ่งบ่
ครับ
อืม ป้องกันคนเหยียบบ่ติ ป้องกันรถไถเหยียบ
ปอบมันสิไม่ขับให้
หืม
พอพอมาบ่ได้จ้ะ
บ่
พอบ่เข้ากันเด็ก มันสิมาเฮ็ดให้แต่โชคเที่ยง
ยามใด
โชคเที่ยง มื้อนู่นล่ะแม่นบ่ ยามยามเฮ็ดมื้อใดล่ะ
ยามเฮามื้อใดเฮาว่างบ่ มื้อบักป๊อบว่างก็ได้
ฮะ
เพราะว่า
มื้ออื่นพุ่นละ
ฮะ
มื้ออื่น มื้ออื่น
มื้ออื่นโตบ่ไปโรงเรียนหรือ
บอกป๊อบป๊อบ
ฮะ
ให้ป๊อบมา ป๊อบมันสิเฮ็ดมันสิเข้ามาเฮ็ดช่วงเที่ยง
ช่วงเที่ยงจังไดดันใส่ตัว
ยาวให้ตอนใด
พูนหน้าบัดนายมพุ่น <laughs> บ่แม่นอยู่แถวนี้
หลายปะ
อืม
หลาย
กะซ้ำตัวตัดหญ้าหั่นแหละ
แบบมาวนเลยปะ
สี่ สี่ไรกะดันหญ้าให้เป็นน้ำร่องปาล์มหั่นแหละลูก
อ๋อ
อืมอันแบบว่าเฮาบ่ตัดเฮาสิเอารถไถดันเอาอะนะปีนี้ เฮามีรถไถเลยเด้ ซับบ่เข้าดอกลูกเอ้ยต้องเอาเสียม บ่บ่ได้แม่นดันอยู่นี้ดันอยู่นี่ปูเตี้ยแล้วดันก็ได้ อืมต้องยาม เสาร์อาทิตย์ที่ตัวว่างแล้วจังตัวขับรถไถออกไปก่อน เดี๋ยวจังให้ป๊อบมันนำไปดันนา
อ๋อ
จังสิได้ เป็นยังพอเฮ็ดบ่ได้
ก็ออกมาบ่ได้ล่ะ
หึ
ออกมาบ่ได้
พอพอมาบ่ได้
มันจะออกมาบ่ได้ว่า
อืม ต้องอยู่เฮือน
แม่น
อืม
แต่บ่ได้ดอก
รู้เสียงเล็กน้อยหยอกกันดักนะว่าย่าคิดอยู่ว่าหลุมหม่องนี้มันต้องมีไม้
หลายห้อง
อืม น่ะ เฮ็ดจังไดบัดนี้
คือ
ไม้หยังบัดนี้เบิ่งดู
ให้แป้น
ปลดออกก่อนลูกอันนี้ อันปลดออกซะก่อนอันนี้กากบาทนี่
พูดได้
ปลดได้แล้วเนาะ เห็นปูเตี้ยแล้วปลดอยู่ แล้วเฮ็ดจังซี่ไหมหำ อืมอืม
พูดได้อยู่ข้างหนึ่งอยู่ข้างหนึ่ง
อืมนั่นเด้ นั่นเด้ปลดได้
จงจงไว้
ฮะ
จงไว้ข้างใดข้างหนึ่ง
นะปลดได้เออ เพิ่นเอาไปไว้พุ่น เอาไปไว้ก้างไว้ข้างไว้เทิงไม้พุ่นลูกกัน เทิงแป้นพุ่น เออ
โอ้เลิกเถอะ แต่แผ่นเนี่ย
อืม
โอ้ยใหญ่เติบ
อืมส่วนไม้
ไม่แป้น
อืมหาทางงัดขึ้นเออขุดลงไปก่อนจึงเอาขึ้น ระวังจกถึกน้องเด้อบักหลาถอยออกได้การเด้อ เกาะโตลงเด้อ
อันนี้ก็คาบใหม่อ่ะ
อืม ขุดไปเห็นแล้วเอาขึ้นมาเด้อ ถ้าบ่คิดว่าเฮาสิขุดสวมหม่องนี้ถ้าให้ก่อนถมเฮาน่าสิเอาไม้ออกก่อนตะกี้
ไม่ได้
<coughs> คิดว่าสิถมแล้วถมเลย อืม